ยกทีมนักแสดงครบชุดมาเลยนะคะ มาจากกัมพูชาค่ะ เพราะว่า The Dark Mother หรือว่าแม่ณุน ภาพยนตร์ทำเงินอันดับหนึ่งในกัมพูชาได้มาฉายต่างประเทศที่แรกก็บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ แม่ณุนเนี่ยกลายเป็นไวรัลก่อนเข้าฉายปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพราะว่าทีเซอร์สั้นๆ เห็นรายละเอียดค่ะ อย่างเช่น ผู้หญิงตั้งครรภ์คลอด เสียชีวิตกลายเป็นผีเฮี้ยน เรื่องดูคุ้นๆมากนะคะจนหลายคนนึกถึงภาพยนตร์แม่นาคของบ้านเราค่ะ
សួរចាសវត្ថី <laughs> ចាភាពយន្តរឿងម៉ែកាឡាភ្លើងនេះគឺបានចាក់បញ្ចាំងរួចរាល់ហើយនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយជាភាពយន្តដែលលក់បាន ចំណាត់ថ្នាក់
งานนี้ผู้สร้างภาพยนตร์และคนเขียนบทยืนยันเลยนะคะ
លេខ1 នៅក្នុង ឆ្នាំ
no copy ไม่มีลอกค่ะ แต่ที่รู้สึกคุ้นก็เพราะว่าวัฒนธรรมหรือว่าตำนาน ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราคล้ายกันนะคะ โดยที่กัมพูชาก็มีความเชื่อเรื่องผีตายทั้งกลม ที่ยังมีห่วงกับครอบครัว และชื่อของแม่ณุนเนี่ยเป็นที่รู้จักในกัมพูชา ในฐานะผีเฮี้ยนที่เล่าขานกันมานานค่ะ
ร่วมกับมนุษย์มาหลายต่อหลายชาติ พวกมันเลยต้องคอยหลบๆซ่อนๆและหนีจากการตาย
จริงๆแล้วกัมพูชามีผีในวัฒนธรรมร่วมกับบ้านเราหลายตนนะคะ อย่างเช่นกระสือที่กัมพูชาเขาก็มีเขาเรียกอาบค่ะ รูปร่างก็เป็นแบบกระสือบ้านเราเลยค่ะ ส่วนผีตายทั้งกลมก็มีทั้งในลาว ไทย กัมพูชา มาเลเซีย ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความกลัวจากระบบสาธารณสุข ที่อาจทำให้การตั้งครรภ์และการคลอดไม่ปลอดภัย อัตราการรอดต่ำค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปี 2004 หรือว่า 20 ปีที่แล้ว กัมพูชาก็เคยมีภาพยนตร์เรื่อง Banana Tree Ghost เล่าถึงผู้หญิงที่ป่วยตายกลายเป็นผีรอสามีกลับมาพล็อตเรื่องก็ดูคุ้นๆเหมือนกัน หากทั้งหมดนะคะก็เป็นเรื่องของตำนานค่ะที่เล่ากันปากต่อปาก แต่ในส่วนของอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วค่ะ การได้ดูหนังจากเพื่อนบ้านก็เหมือนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของการพัฒนาค่ะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ส่วนหนึ่งที่อยากพูดก็คือเราพูดกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันอยู่นะ คือผมว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นประเทศที่รับซอฟต์พาวเวอร์ของเรามาก แต่เผอิญมันมีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมภูมิภาคบางอย่างที่เหมือนกันเช่นการแต่งกาย การดำรงชีวิตในสมัยก่อน มันทำให้บางอย่างเนี่ยมันใกล้เคียงแม้กระทั่งตำนานต่างๆ มันจะเป็นเรื่องเล่าขานที่เล่าไป แล้วเดินทางไป แต่ผมว่าเอาทั้งนั้นที่ทางเพื่อนบ้านเราอ่ะเขาเห็นเราเป็นเกาหลีนะครับ เขารู้สึกว่า หนังไทยเป็นหนังที่เขาอยากดูดาราไทยเป็นดาราที่เขากรี๊ดนะครับ แต่ทางเดียวกันถ้าเราไม่ต้องเปิดรับก็ได้ แต่ไม่ต้องไปมี hate speech กันเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับ
ที่ผ่านมาค่ะ มีหนังกัมพูชาได้เข้าฉายบ้านเราอย่างเช่นสบายกงคนหนังเหนียวปี 2014 ซึ่งได้รับเสียงตอบรับจากคอหนังบ้านเราเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาคงกระพันชาตรี คนไทยเนี่ยดูแล้วเข้าใจได้ง่ายๆค่ะ ส่วนตอนนี้หนังผีตายทั้งกลม The Dark Mother นะคะ มีการขายลิขสิทธิ์ไปแล้วในหลายประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ